รู้หรือไม่ Toyota และ BYD ไม่ได้เริ่มธุรกิจจากการผลิตรถเจ้าพ่อ
อย่าง
Toyota เริ่มธุรกิจจากเครื่องทอผ้าอัตโนมัติย้อนเวลากลับไปในปี
ยศ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ปีก่อน คุณซากิชิโตโยดะได้เปิดบริษัท Toyota Spinning and Weaving Company ต่อมาลูกชายได้สานต่อและขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้าและเห็นแววว่าอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังบูมจึงใช้เงินที่ได้มาเริ่มธุรกิจรถยนต์เคล็ดลับความสำเร็จของ
นี
Toyota ที่ทำให้กลายเป็นหนึ่งในค่ายรถที่ขายดีที่สุดในโลกคือการจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพอย่างระบบ Toyota Production System เป็น
แยก
สี่ องค์ประกอบคือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้เป็นมาตรฐานผลิตแบบทันเวลาและทำให้เป็นอัตโนมัติน่าล่ะทำไม
มิ
Toyota ถึงเป็นแบรนด์รถที่ครองใจใครหลายๆคนต่อมา
คน
BYD เจ้าพ่อรถไฟฟ้าเบอร์ต้นๆของโลกคุณหวังฉวนฟู่ได้เริ่มจากการผลิตแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าค่ายปิ๊งไอเดียธุรกิจใหม่เพราะรัฐบาลจีนออกเงินสนับสนุนรถไฟฟ้าทาง BYD เลยไม่รอช้าหันเข้ามาลงทุนในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าด้วยซะเลยเพราะไหนๆตัวเองก็ทำแบตเตอรี่ขายอยู่แล้วจนในปี
ทาง ฟ้า แล้ว
สองพันเก้า BYD ขึ้นแท่นผู้ผลิตรถไฟฟ้าและ Plug-in Hybrid PHEV รายใหญ่ที่สุดในโลกหวังล้มคู่แข่งตัวฉกาจอย่างเทสลาแบบไม่มีใครยอมใครไหมครับกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่จะโตมาได้ขนาดนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะแต่ใครจะเป็นผู้นำในสงครามนี้ได้ในระยะยาวต้องรอดูกันอีกทีคุณคิดว่าแบรนด์ไหนจะเป็นตำนานต่อไปถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
เห็น ที